ช่วยกดติดตาม คนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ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 
ครับสวัสดี เอฟ ซี เป็นที่รักทุกท่านนะครับและท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ช่อง คนขายสุ่ม Family นะครับ ว่าตัวผมเองชื่อ ช่างต้อมนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Facebook ก็ ชื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าสั้นคือ Facebook ก็พิมพ์เข้าไปก็คือคนขายสุ่ม ก็ ถ้าเป็นขอความอุปการะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้าไปกด ติดตามในเพจคนขายสุ่มด้วยนะครับเนาะ โอกาสขอบคุณครับ แล้วก็ วันนี้ มันอากาศเย็นมา สองสาม วัน ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าจะเบาลง อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้น ก็อีกอย่างหนึ่งก็ ว่าจะไปเอา น้องนำโชคนำชัยออกไปตากแดดอีกสักวันเพราะว่า สองวันสามวันผมจะเอาไปตากแดดทีหนึ่ง เห็นเขามันขนมันพองนะ เพราะผมก็เพิ่งหัดเลี้ยงนกเพิ่งตั้งแต่ปีใหม่ ที่น้องท๊อปธีรวัฒน์ที่เขาเอามาฝาก ก็เขาบอกเอาอีกตัวไหม ก็ ถ้าได้มา สงกรานต์อย่างเงี้ย ก็ช่วงนี้มัน โควิดมันเยอะ ก็ถ้าน้อง ว่างหรือว่าไม่มีเวลามาเดี๋ยวพี่ไปเอง ถ้าช่วงสงกรานต์พี่ไม่ขับรถเนี่ย เพราะว่ามันอันตรายเทศกาลพี่ไม่ไป แต่ ให้ว่างจริงก็ เป็นปีหน้าปีใหม่นู่นเอามาอีกสองตัวนะ <laughs> ขอให้มันหมานไปต่อได้หลายตัว อาจจะเอานกต่อได้บ่เอานกเลี้ยง <laughs> เลี้ยงเอานกเลี้ยงก็ได้นกเลี้ยงก็ได้ตั้งสองตัวด้วยปีหน้า ปีละสองตัว เพราะว่าเอามาก็ว่ามีกรงขัง กรงนกมันทำไม่ทัน ต้องทำกรงสวยๆไว้มันก่อนทำบ้านให้มัน ไอ้นำโชคก็ยังไม่ได้เลย ได้แต่ไอ้นำชัย นำโชคก็จะเร่ง ก็จะเปลี่ยนกรงให้ไอ้นำโชคเพราะตอนนี้มัน คือ ก็ไม่ใช่ว่าขายดีอะไรเยอะแยะเพราะว่าขายมันก็ขายไม่เยอะเดือนนึงก็ขายได้แค่สิบสองกรงสิบเอ็ดถึงสิบสองกรงเพราะผมทำแค่นี้ ก็ทำเท่าที่ผมทำได้ใส่ใจใส่รายละเอียดลงไปนะครับ ก็โอเค วันนี้ก็มีเรื่องคุยเรื่อง วัคซีนนะ ที่ดูข่าวเมื่อเช้า คนมันจันไร ก็รู้ทั้งรู้ว่าเออ คนทุกวันนี้มันก็ลำบากพอแล้วเนาะไอ้พวกชอบร้อยไอ้สิบแปดมงกุฎนะพวกชอบโทรไปต้มคนโน้นต้มคนนี้ หลอกคนโน้นหลอกคนนี้นี่พวกนี้มันสันดานจันไร เร็วระยำ ตำบอลจริงๆ โทรไปแกล้งเออให้จองวัคซีนซิโนฟาร์มอะไรนะ ไอ้คนที่มันเชื่อง่ายคนที่หลอกง่ายมันก็โดนเนี่ย ก็ไม่สมควรที่จะทำหรอกจิตใจมันทำด้วยอะไรพวกนี้ ชั่วจริง เพราะมันมีหลายเรื่องหลายข่าวแต่เอาวันละข่าวพอ ผมจะเอาเรื่องที่มันสำคัญ เรื่องที่มัน ได้ผลประโยชน์ กับทุกๆคนที่ผมจะเอามาพูด ก็เก็บเอาไปคิด แล้วก็ไประวังตัว วันนี้คนดี มันน้อย ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ายังจะไว้ใจยังไม่ได้เลยทุกวันนี้ คนมองพระสงฆ์ทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมละ เรามันคนประชาชนคนธรรมดาทำอะไรไม่ได้หรอก ได้แค่พูด ก็ วันนี้ จะเอาน้องนำโชคนำชัยไปตากแดดนะครับก็ เหมือนเดิมครับ ก็ ฝากช่องผมหน่อยนะครับเนาะก็ได้ยอดซับยอดอะไรไป คือ รอดูว่าสิ้นเดือนจะมีใครมาหรือเปล่า จะมีเซอร์ไพรส์ไหม ก็ต้องรอดูนะครับเนาะ วันนี้ก็มาขอพรพ่อ แล้วก็พระ ที่พ่อเขาไหว้ทุกวันนะก่อนที่เขาจะเสีย เขาเข้ามาดูเข้ามาไหว้กราบขอพรปกป้องรักษา ยึดเหนี่ยวจิตใจเราให้มัน ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมาก นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดู ไอ้นำโชคนำชัยว่าเอาออกไปตากแดดเขาจะ แสดงท่าทางดีใจอะไรไหม สำหรับคนรักนกนะครับและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ ไปชมกันเลยครับ โอเค เอาตากเบิ่งเนาะครับ แดดกำลังออกมาพอดีมันกระโดดมันกำลังหาวเนาะ เอาออกมาเมื่อกี้นะครับ สิตากโดนจัก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตากที่โดนๆเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ ย้านเพิ่นบ่สบาย จั่งใดเนาะครับการเลี้ยงนกก็คอมเมนต์บอกแหน่เนาะครับเนาะการตากแดดการให้อาหารการ เบิ่งกิริยาท่าทาง แสดงอาการอิหยังต่างๆเนาะครับคอมเมนต์บอกแหน่เนาะครับใต้คอมเมนต์นะครับเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็ บ่มีภารกิจหยังอีกแล้วก็เดี๋ยวผมสิลงคลิปตัว ขั้นตอนคัดเครือนะครับว่าคัดแล้วมันสิขาวมันสิเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ ฝากติดตามนะครับเนาะกดติดตาม ขั้นตอน ต่อไปนะครับของส่งกล่องนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ บ่มีภารกิจต่อแล้วก็ ลงคลิป นะครับเนาะก็ฝาก เอฟ ซี กำลังติดตามแล้วก็ คนติดตามแล้วก็กราบ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะก็ กับคนกำลังสิเข้ามานะครับ คนกำลังสิเข้ามากดติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์ให้กับช่างต้อมด้วยนะครับเนาะวันนี้ผมมีอย่างไรนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ช่วยกดติดตาม คนขายสุ่ม Family ด้วยนะครับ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 